ตัวละครที่ผมชอบที่สุดในภาคสองก็คืออิจิโจจิเคนแต่ว่าพ่อของอิจิโจจิเคนเนี่ยชื่ออะไรวะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมและเนื่องในวันพ่อแบบนี้ผมก็จะขอทำคลิปที่เกี่ยวกับวันพ่อของดิจิม่อนด้วยนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของดิจิม่อนนะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องราวของการผจญภัยของเด็กนะครับแต่ว่ามันก็มีเรื่องราวของพี่น้องครอบครัวพ่อแม่อะไรต่างๆนานานะครับเข้ามาเกี่ยวพันด้วยเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะเน้นไปในเรื่องของการผจญภัยดราม่าแอคชั่นแฟนตาซีอะไรพวกนั้นไปเนาะแต่ว่าตัวละครพ่อของแต่ละเรื่องแต่ละภาคเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมันก็มีจุดเด่นที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับวันนี้ผมยกตัวละครหกตัวละครที่เป็นพ่อนะครับผมจากซีรีส์ดิจิม่อนมานะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามีบางภาคไม่มีบทให้พูดถึงเลยครับผมเออที่เป็นแบบว่าคุณพ่อดีเด่นคุณพ่อที่มีบทบาทสำคัญอะไรพวกนี้นะแต่ว่าที่ผมคัดมานะครับจะเป็นของอ่าจักรวาล Adventure นะครับผมภาคหนึ่งกับภาคสองแล้วก็จะมีเป็นของภาค Tamer เนาะแล้วก็จะมีของ Saver นะครับอย่างที่บอกของ Frontier กับของ Cross War เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นบทบาทอะไรที่เป็นแบบคุณพ่อจ๋าขนาดนั้นนะครับก็เลยจะไม่ได้เล่านะครับแต่หกตัวละครเนี่ยผมว่า story ก็น่าสนใจมากแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีใครกันบ้างนะครับเริ่มจากของภาคหนึ่งเลยนะครับภาคหนึ่งตัวละครแรกเลยก็คืออิชิดะฮิโรอากิครับผม <laughs> หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับผมอิชิดะฮิโรอากินะครับเป็นพ่อของยามาโตะกับทาเครุนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับเขาทำงานอยู่ที่คล้ายๆเป็นฟูจิทีวีเนาะสถานีแบบว่าถ่ายทอดสดพวกแบบโทรทัศน์นู่นนี่นั่นเราจะได้เห็นเลยว่ามีบทบาทที่ค่อนข้างจะสำคัญในศึกที่เป็นของแวมเดมอนนะครับซึ่งคุณพ่อคนนี้นะครับเขาก็อยู่กับยามาโตะนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่าหย่ากับภรรยาเนาะพอหย่ากับภรรยาเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ภรรยาตัวคุณแม่ของทาเครุกับยามาโตะเนี่ยเขาก็พาทาเครุไปอยู่ด้วยนะครับเรียกว่าพ่ออยู่กับยามาโตะนะครับแล้วก็แม่อยู่กับทาเครุนั่นเองเนาะแต่ว่าตัวคุณพ่อเองเนี่ยก็อยู่กับยามาโตะด้วยสไตล์ที่แบบว่าเป็นผู้ชายสองคนนะครับก็จะอยู่แบบสไตล์ห้องรกๆกันนิดนึงนะเออส่วนตัวคุณพ่อแกเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบเหมือนเป็นสื่อเนาะพอเป็นสื่อปุ๊บเนี่ยก็มีความจรรยาบรรณมากเลยในการที่จะสืบเสาะหาความจริงสำรวจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออก็ในภาคของแวมเดมอนเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าเออมีการแบบว่าสืบสาวราวเรื่องอะไรต่างๆนานาจนตัวเองกับทีมเนี่ยก็เคยเจออันตรายนะครับเคยเจอกีซามอนเนาะเล่นงานมาเกือบแย่แล้วเหมือนกันนะครับแต่ก็ค่อนข้างทำบทบาทได้ดีนะในฐานะพ่อนะครับคอยช่วยเหลือยามาโตะนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็ยังมองยามาโตะเป็นเด็กนะครับแล้วก็พอมีเหตุการณ์สัตว์ประหลาดบุกเมืองอย่างเงี้ยเขาก็ต้องพยายามให้ยามาโตะเนี่ยหลีกอันตรายไว้นะครับเพราะว่าต้องปกป้องลูกเออแต่ว่ามารู้ที่หลังว่าอ้อไอ้ลูกชายคนนี้นะมันมีดิจิมอนคู่หูเป็นกาบูมอนด้วยนะครับก็จะเรียกกาบูมอนว่ากาบูมอนคุงนะครับผมอ่าก็สนิทกันนะครับแล้วทีนี้เนี่ยบทบาทอีกอันนึงก็คือเขาจะไปช่วยในตอนที่แวมเดมอนตายอย่างเงี้ยเออแล้วแวมเดมอนมันจะคืนชีพเป็นเวนอมแวมเดมอนใช่ไหมตอนนั้นพ่อของยามาโตะเนี่ยก็พยายามไปช่วยเหลือนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ผมจะบอกว่าหนึ่งสิ่งเลยที่เราจะได้เห็นก็คือว่าพ่อกับแม่ของยามาโตะกับทาเครุเนี่ยแม้ว่าเขาจะหย่ากันแล้วนะเขาก็ยังเหมือนกับว่าเป็นห่วงเป็นใย กันและกันอยู่นะครับแค่อยู่ด้วยกันไม่ได้ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นในครอบครัวทั่วๆไปด้วยนะครับว่าบางครั้งเนี่ยการหย่าก็ไม่ได้หมายความว่าพ่อแม่ไม่รักกันแต่แค่อยู่ด้วยกันไม่ได้เท่านั้นเองนะครับทีนี้เนี่ยทาเครุเองเขาก็มีซีนที่แบบหวานๆเนาะได้มาเจอกับว่าพ่อของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ยามาโตะก็ได้เจอแม่แล้วก็มีการพูดกับแม่ว่าเอ้ยผมจะกลับไปที่โลกดิจิตอลต้องไปช่วยโลกดิจิตอลให้ปลอดภัยเพื่อที่จะปกป้องคุณพ่อคุณแม่นะครับก็มีการพูดอะไรอย่างเงี้ยกับแม่เออแม้ว่าจะไม่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นแบบชัดเจนเนาะว่าพ่อกับแม่ของทาเครุแล้วก็ยามาโตะเนี่ยเป็นห่วงเขามากแค่ไหนนะครับอีกอันนึงที่ผมรู้สึกว่าน่ารักเลยก็คือว่าพ่อของยามาโตะเนี่ยเขาจะมีบทบาทมาถึงภาคสองนะครับซึ่งในของภาคสองเนี่ยบทบาทของตัวละครเด็กที่ถูกเลือกภาคหนึ่งก็จืดจางไปแล้วนะครับแล้วก็พวกแบบว่าพ่อๆของแม่ๆของพวกแบบเด็กที่ถูกเลือกภาคหนึ่งก็ต้องจืดจางไปเป็นธรรมดาครับแต่ว่าเราจะได้เห็นว่าพวกแบบว่าพ่อแม่ของพวกเด็กที่ถูกเลือกเนี่ยเขาก็ยังจดจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาสามปีที่แล้วได้นะครับอย่างเช่นวันครบรอบเนาะที่วัมเดมอนบุกโลกเออก็คือตอนนั้นยามาโตะเขาก็มีการไปแบบรำลึกสถานที่ต่างๆกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออแล้วพอพูดว่าเป็นวันนี้นะไอ้พ่อยามาโตะก็จำได้นะครับเออก็มีการบอกเล่าเรื่องราวกันว่าเออพ่อเขาก็จำเหตุการณ์ทั้งหมดได้นะนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เป็นเหตุการณ์น่ารักเลยก็คือว่าพ่อของยามาโตะเนี่ยเขาเป็นผู้ปกครองในการที่จะเป็นเขาเรียกอะไรนะไปแคมป์ปลอมเออเพราะว่าตอนนั้นต้องไปต่อสู้กับดิจิมอนไคเซอร์แล้วก็จะแบบว่าไปเช้ากับเย็นไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าไปเช้ากับเย็นเนี่ยมันสู้แบบไม่ตัดสินไม่ได้ทีนึงอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบว่าต้องวางแผนกันว่าจะไปแคมป์เออพอจะวางแผนว่าจะไปแคมป์ปุ๊บอ่าพ่อยามาโตะก็อาสาเป็นผู้ปกครองให้นะครับก็พาพวกเด็กๆไปแล้วก็พวกแบบว่าเด็กเด็กที่ถูกเลือกตัวของภาคนี้นะครับก็ไปสู้กับดิจิมอนไคเซอร์ส่วนไทจิยามาโตะแล้วก็โคชิโร่เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนคอย standby อยู่ที่โลกของความเป็นจริงนะครับผมคุณพ่อคนที่สองของคลิปนี้นะครับผมก็คือพ่อของเคนนั่นเองนะครับชื่อพ่อของเคนจริงๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมพยายามหาข้อมูลแล้วนะครับพ่อของอิจิโจจิเคนไม่มีข้อมูลแบบว่าเยอะอ่ะเออคือเท่าที่ผมดูนะครับก็คือเขาจะใช้คำว่าพ่อของเคนนะครับแล้วก็เครดิตตอนท้ายตอนอะไรพวกนี้มันก็จะใช้คำว่าพ่อของเคน เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อของเคนอาจจะไม่ได้มีชื่อเป็นทางการนะครับแต่ว่าบทบาทของเขาเนี่ยผมว่าน่าคุยนะครับก็คือพ่อของเคนนะครับจะเรียกว่าเป็นพ่อของเคนด้วยแล้วก็เป็นพ่อของโอซามุด้วยเนาะเพราะว่าพ่ออ่าโอซามุเขาเป็นพี่ชายของเคนใช่ไหมอ่าซึ่งต้องบอกว่าทั้งเคนทั้งโอซามุเนี่ยเขามีความเป็นเด็กอัจฉริยะนะครับโดยโอซามุเนี่ยค่อนข้างจะอัจฉริยะแต่กำเนิดนะครับแต่ว่าเคนเนี่ยได้เมล็ดพันธุ์แห่งความมืดมานะครับก็เลยเป็นอัจฉริยะได้เออพอสถานการณ์เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณพ่อคนนี้แล้วก็รวมถึงคุณแม่ด้วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือนกับว่าได้รับการเยินยอว่าเป็นแบบพ่อแม่ของเด็กอัจฉริยะเลยนะอะไรเงี้ยนะครับคือเหมือนกับเหลิงไปนิดนึงนะครับจนมองข้ามความรู้สึกของลูกไปพอมองข้ามความรู้สึกของลูกไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเป็นแผลใจของเขานะครับอย่างที่หนึ่งเลยคือโอซามุตายไปแล้วนะครับเขาพ่อแม่ก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาเนาะแล้วก็พอเคนเขาเป็นอัจฉริยะขึ้นมาหลังจากเหตุการณ์ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพ่อแม่ก็ดีใจเหมือนได้โอซามุกลับมานะครับโดยที่ว่าความหมายเนี่ยมันมีความหมายที่แย่มากต่อลูกคนหนึ่งที่ต้องถูกเปรียบเทียบแบบเป็นตัวแทนของลูกอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเออแต่ว่าต้องบอกว่าเคนเองเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าความรู้สึกในฐานะพ่อแม่มันก็ไม่ควรจะรู้สึกแบบที่ว่า ลูกคนนี้มาเป็นตัวแทนของลูกอีกคนหนึ่งนะครับทีนี้ความเสียใจของทั้งพ่อและแม่ของเคนเองก็คือว่าตอนที่โอซามุตายไปแล้วนะครับแล้วก็พอเคนเขาหายตัวไปไปเป็นดิจิมอนไคเซอร์แบบเต็มรูปแบบแล้วพอได้กลับมาปุ๊บเนี่ยก็ได้มีการทบทวนเรื่องราวกันนะครับว่าหนึ่งเนี่ยพ่อกับแม่คนนี้เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าโอซามุเนี่ยที่จริงเขาไม่ได้อยากจะอ่านหนังสือหนักหนาขนาดนั้นอาจจะอยากเล่นเหมือนเด็กทั่วๆไปแต่ว่าด้วยความคาดหวังที่พ่อแม่มีกับลูกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้โอซามุเนี่ยต้องเรียนหนังสือหนักเกินไปไม่ได้เล่นเหมือนเด็กทั่วไปอะไรเงี้ยก็เสียใจตรงนี้หนึ่งแล้วนะครับส่วนอีกอันนึงก็คือเคนเออพอรู้ว่าเคนเขาเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะความเสียใจที่เคยเกิดขึ้นเป็นปมด้อยเนาะว่าพอลูกคนนึงดีมากเลยแต่ว่าหนูเคนเขาไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่าเด่นชัดอะไรขนาดนั้นเป็นเด็กธรรมดาอะไรเงี้ยก็จะดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยให้ความสนใจกับลูกชายคนเล็กเท่าไหร่นะครับเออก็ถือว่าสองคนที่เขาพูดเขาใช้คำนี้เลยนะว่าเหมือนกับเราเนี่ยหมดคุณสมบัติความเป็นพ่อแม่เนาะอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเพื่อให้ได้แก้ตัวเนี่ยก็ต้องเริ่มกันใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งก็พอเคนเขาได้ฟื้นมาจากตอนที่กลับมาจากโลกดิจิตอลตอนที่เป็นดิจิมอนไคเซอร์แล้วเนาะเขาก็ไปตามหาวอร์มอนก่อนนะครับก็คือวอร์มอนเนี่ยตายเนาะแล้วก็ได้กลับมาเป็นดิจิทามะแล้วพอเคนได้เจอกับวอร์มอนปุ๊บก็โอเครู้สึกว่าดีใจมากเลยที่วอร์มอนเนี่ยรู้สึกดีใจกับการที่หนูเคนได้มีชีวิตอยู่และเคนก็ดีใจกับชีวิตของวอร์มอนอ่าแต่ว่าเคนก็นึกขึ้นได้ว่ามีคนสองคนอีกที่รักเขามากก็คือพ่อกับแม่นะครับก็คือกลับไปคราวนี้ก็คือเรียกพ่อเรียกแม่ได้เต็มปากแล้วนะครับพ่อแม่ก็ดีใจว่าโอเคได้ลูกชายคืนมาแล้วนะครับแล้วก็สถานการณ์ครอบครัวของเคนอิจิโรจิเนี่ยก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับก็คือกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะเพราะว่าตอนเป็นดิจิมอนไคเซอร์เราจะเห็นเลยว่าเคนนี่คือแบบเก็บตัวมากนะครับไม่กินข้าวกับพ่อกับแม่เลยเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเราจะได้เห็นว่าสถานการณ์ตรงนี้พ่อเขาก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เป็น key ก็คือว่าเขาอะรู้จักกับโออิคาวะซึ่งเป็นแถวๆ last boss ของภาคนี้ด้วยนะครับก็คือเป็นเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อนนะครับแต่ว่ามีการลาออกไปนู่นนี่นั่นนะครับเคนเนี่ยเขาก็ไปขอข้อมูลกับพ่อเขามานิดนึงนะครับเพื่อที่จะสามารถสะกดรอยได้เผื่อแบบจะจับกุมอะไรโออิคาวะได้ซึ่งตอนท้ายของเรื่องนะครับเราจะได้เห็นว่าพ่อของเคนก็มีพัฒนาการเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของเคนอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเคนเขาจะไม่ได้เล่าเรื่องวอร์มอนให้ฟังนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเรื่องดิจิมอนไคเซอร์ก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าด้วยเหตุการณ์ของเดมอนตอนนั้นมันมีเด็กถูกลักพาตัวใช่ไหมแม่เคนก็เป็นห่วงมากเลยว่าลูกจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็พ่อเองก็เป็นห่วงไงแต่ว่าพอเคนกลับมาได้ปุ๊บเนี่ยเออก็พ่อก็ดุไปทีนึงนะว่าจะทำให้แม่ร้องไห้อีกได้ไหมเคนอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเคนก็ตัดสินใจนะครับแนะนำให้พ่อแม่รู้จักกับวอร์มอนแล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังนะครับเรื่อง Digital World เรื่องดิจิมอนไคเซอร์เรื่องของวอร์มอนอะไรพวกนี้ว่ามันเป็นไงมายังไงนะครับทำให้พ่อลูกแม่คู่นี้เขาก็สนิทกันมากขึ้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นคุณพ่ออีกคนหนึ่งที่บทบาทค่อนข้างจะโอเคนะในของภาคสองแต่ผมเสียดายที่สุดคือไม่รู้ชื่อเขาเองนะครับผมเออนะโอเคภาคสองผ่านไปนะครับต่อไปจะเป็นภาคสามบ้างแล้วภาคสามผมก็คัดมาให้สองตัวนะครับผมตัวแรกเลยก็คือพ่อของทาคาโตะนะครับผมมีชื่อว่ามัตสึดะทาเคฮิโร่นั่นเองนะครับผมคุณพ่อคนนี้นะครับเป็นพ่อของทาคาโตะที่เขาเนี่ยเปิดร้านขนมปังเป็นหลักนะครับเป็นคุณพ่อที่ใจดีมากๆเลยนะครับเราจะได้เห็นช่วงแรกที่พอทาคาโตะเขาเจอกับกิลมอนใช่ไหมก็ทาคาโตะก็พากิลมอนใส่ลังมา <laughs> พอพาใส่ลังมาปุ๊บเนี่ยพ่อเขาก็จับกลิ่นได้ว่าไอ้ลูกชายคนนี้มันเอาอะไรมาเลี้ยงในบ้านหรือเปล่านะครับก็อ่ะรู้ว่าน่าจะเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเนาะก็มีการไปบอกแม่ให้ว่าเอ้ยลูกชายเรามันก็น่าจะเลี้ยงแบบว่าสัตว์เลี้ยงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แม่ก็คัดค้านเนาะเพราะว่า บ้านเป็นร้านของกินไงเออถ้าเป็นร้านของกินปุ๊บเนี่ยไอสัตว์เลี้ยงของเรามันอาจจะมาทำอะไรขโมยของกินนู่นนี่นั่นได้นะครับแม่ก็คัดค้านอะไรเงี้ยคุณพ่อก็เลยแบบว่าอ่ะช่วยไม่ได้ไปนะครับแต่ก็บทบาทของคุณพ่อเนี่ยที่ผมชอบมากนะครับของพ่อทาคาโตะในภาคนี้ที่ผมชอบเนาะก็คืออ่าคุณทาเคฮิโร่แกเนี่ยตอนที่ทาคาโตะจะไปที่โลกดิจิตอลนะครับก็มีการมาแนะนำให้รู้จักกับกิลมอนนะครับแนะนำให้รู้จักว่ากิลมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนของผมนะผมมาเจอแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปช่วยเพื่อนนู่นนี่นั่นนะครับก็มีการเล่าให้ฟังแม่กับพ่อก็ตกใจแน่นอนอยู่แล้วครับการที่ได้เห็นดิจิมอนตัวเป็นๆแบบนี้เนาะแล้วก็พอเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทาคาโตะก็ขออนุญาตแล้วพ่อเนี่ยเขาก็ไม่พูดอะไรนะครับเขาลุกขึ้นไปที่ครัวนะครับแล้วก็ทำขนมปังให้กับทาคาโตะเออโดยที่ว่าจากที่ตกใจแล้วก็ได้เห็นกิลมอนแล้วแล้วก็เห็นแววตาของลูกชายแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอยากจะตอบรับความรู้สึกของลูกชายนะครับด้วยความเชื่อใจว่าลูกชายจะต้องไปและกลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับโดยที่ว่าเขาเนี่ยจะทำขนมปังที่ชื่อว่ากิลมอนปังนะครับผมไว้รอกิลมอนกลับมาเออซึ่งอันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็สัญญาไว้ตรงนี้แล้วก็พอตรงนี้เนี่ยเราจะบอกเราจะได้เห็นว่าแม่เนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับการที่ทาคาโตะไปแน่นอนครับผมพอจะไปแบบเผชิญอันตรายอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็ค่อนข้างจะห้ามนะครับแต่ว่าพ่อของทาคาโตะเนี่ยอยากจะเห็นลูกชายของตัวเองโตขึ้นนะครับก็เลยให้ตรงเนี้ยเป็นเหมือนกับบททดสอบของชีวิตอันนึงละกันนะครับก็เลยยอมให้ไปเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยความเชื่อมั่นที่พ่อมีให้กับลูกนะครับลูกชายก็สามารถกลับมาได้จริงๆนะครับเราจะได้เห็นช่วงท้ายที่พอปะทะกับสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้เจอกับดิเลเปอร์พอเจอกับดิเลเปอร์เสร็จพวกดิเลเปอร์ก็กำลังโจมตีแล้วพวกทาคาโตะก็ต้องกลับมาที่โลกซะก่อนนะครับตอนนั้นเออซึ่งก็พอกลับมาได้เสร็จปุ๊บก็ได้เจอกับพ่อกับแม่ก็ดีใจกันไปตามระเบียบนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นศึกการต่อสู้กับดิเลเปอร์ที่โลกมนุษย์เนาะคุณพ่อก็คอยเฝ้าดูอยู่ห่างๆคอยให้กำลังใจคอยไปแบบว่า support นู่นนี่นั่นให้เหมือนกันนะครับแม้ว่าบทช่วงท้ายจะอ่อนนิดนึงแต่ว่าผมบอกว่าบทกลางเรื่องนี่มันประทับใจมากนะครับผมสำหรับพ่อของทาคาโตะมัสึดะทาเคฮิโร่นั่นเองครับผมคุณพ่ออีกคนหนึ่งในภาคนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับผมคือพ่อของเจนเลียครับผมชื่อลี่แจนยูครับผมอ่าซึ่งคนนี้ก็เป็นคุณพ่อที่อ่าเป็นคนฮ่องกงเนาะก็คือว่าเขาเนี่ยมาตั้งรกรากที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้แต่งงานกับคนญี่ปุ่นนั่นหมายความว่าเจนเลียเขาก็เป็นลูกครึ่งเนาะแล้วก็ชูโจนก็เป็นลูกครึ่งด้วยนะครับโดยที่ว่าเขาเนี่ยก็เป็นโปรแกรมเมอร์ของคอมพิวเตอร์นะครับเขาก็มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็เขาเนี่ยจะมีบทบาทเป็นเขาเรียกว่านักศึกษาดิจิมอนนะครับผมซึ่งอันเนี้ยเขาทำอยู่กับเพื่อนของเขานะครับโดยจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเหมือนสมาคมที่มีชื่อว่า Y Punch ครับผมก็คือจะมีแบบ member เป็นเพื่อนๆของเขาอะไรเงี้ยซึ่งเป็น member แบบระดับนานาชาติและมีหลายชาติมากนะครับก็เข้ามาร่วมโปรเจกต์การศึกษาดิจิมอนกันอะไรเงี้ยซึ่งความรู้ตรงเนี้ยตอนแรกที่เป็นเด็กๆเนี่ยมันไม่ได้มีการใช้จริงอะไรมากมายนะครับแต่ว่าพอจุดๆหนึ่งที่เขาได้รู้ว่าลูกชายของเขานะครับก็สนใจในเรื่องดิจิมอนเขาก็ซื้อเกมดิจิมอนมาให้พอซื้อเกมดิจิมอนมาให้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ตอนนั้นน่ะเขามีการสอนเจนเลียว่าเนี่ยดิจิมอนมันก็เป็นแค่ข้อมูลนะมันก็ไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดอะไรนี่ตอนนั้นก็คือเหมือนเจนเลียเขาไปทำร้ายดิจิมอนในโลกของไอ้เกมนะครับแล้วก็ทำร้ายโกเรมอนแล้วก็เทเรมอนเห็นเทเรมอนเหนื่อยอะไรเงี้ยเออก็มันก็เป็นแค่ข้อมูลไม่ใช่เหรอนะครับเจนเลียก็เกือบเชื่อพ่อไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็รู้ว่าดิจิมอนเนี่ยมีชีวิตจริงๆนะครับแล้วพอตรงเนี้ยเราก็จะได้เห็นว่าพอพ่อของเจนเลียเขารู้ว่าเอ้ยดิจิมอนมีตัวตนจริงมีชีวิตจริงอะไรเงี้ยก็คอย support เรื่องของการไปโลกดิจิตอลเรื่องของการสร้าง ARK เนี่ยเออพ่อของเจนเลียก็มีส่วนนะครับแล้วก็ ในตอนที่พอกลับมาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการรวมตัวของเพื่อนๆ member เก่าของสมาคมของเขานี่แหละครับสมาคม Wild Punch เนาะเพื่อที่จะแบบว่าพัฒนานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อแบบอำนวยความสะดวกให้เด็กสามารถต่อสู้กับพวก D-Reaper ได้นะครับมีการพัฒนาแบบ ARK ให้เป็นกรานี่อะไรเงี้ยใช่ไหมมีการใช้ Red Card เพื่อให้แบบเด็กๆเข้าไปทนสภาวะที่อยู่ใน D-Reaper ได้อะไรเงี้ยนะช่วยเหลือกันมากมายนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าความเศร้าคือโปรเจกต์เนี้ยมันทำให้ดิจิมอนไม่สามารถคงสภาพอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้นะครับต้องกลับไปที่โลกดิจิตอลซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นความเจ็บปวดของพ่อของเจนเลียมากเลยนะครับที่ว่าต้องทำให้ลูกๆต้องห่างจากดิจิมอนของเขาเออเพราะว่ามันเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยโลกได้เขาก็ต้องยอมทำตรงนี้นะก็มีการแสดงความรู้สึกผิดต่อลูกชายของเขาไปนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นภาคสามนะครับต่อไปภาคสี่ Frontier ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเรื่องราวพ่อที่แบบว่าเด่นๆให้เล่าให้ฟังกันขนาดนั้นนะครับก็เลยจะข้ามไปของภาค Silver นะครับผมภาค Silver คนแรกที่ผมจะแนะนำคือฟรานช์นอร์สไตน์ครับผมอ่าฟรานช์นอร์สไตน์เป็นพ่อของโทมะครับผมโทมะก็เรียกว่าเป็นพระรองนะครับซึ่งพ่อคนนี้นะครับกับลูกคนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรไม่สนิทกันเลยนะครับผมคือแบบเจอทีไรก็ทะเลาะกันทีนึงอะไรเงี้ยนะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยคุณฟรานช์เนี่ยครับผมหรือพ่อของโทมัสเนี่ยเขาก็มีอดีตที่ไม่น่าจดจำเท่าไหร่นะครับเขาเหมือนกับเป็นคนหนึ่งที่เป็นตระกูลใหญ่เนาะนอร์สไตน์ในเรื่องนี้นะครับมันจะเป็นตระกูลใหญ่แล้วก็เขาเนี่ยเหมือนต้องแบกรับอะไรต่างๆนานานู่นนี่นั่นมานะครับแล้วก็เขาก็ปกป้องอะไรใครไม่ได้เลยนะครับปกป้องลูกสาวก็ไม่ได้ปกป้องลูกชายก็ไม่ได้ปกป้องเมียก็ไม่ได้นะครับแล้วก็พอภรรยาเขาเสียไปเนาะโทมัสก็เลยแบบว่าต้องอ่ามาอยู่ในการดูแลของคุณพ่อนะครับแล้วก็คุณย่าเนาะก็คือแม่ของอ่าคุณฟรานซ์เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีความต้อนรับกับทางโทมัสเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะมันจะแบบว่าสืบทอดตระกูลได้หรือนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเย็นชาต่อแบบลูกๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้โทมัสเนี่ยไม่รู้สึกพอใจกับพ่อคนนี้นะครับก็คือแบบไม่ชอบพ่อว่างั้นเถอะนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นว่าคุณพ่อคนนี้เขาก็มีความห่วงลูกแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาพยายามมามากแล้วเขาก็เหนื่อยแล้วก็เหมือนกับทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ย บทบาทหนึ่งนะครับที่เราจะได้เห็นเลยคือความเป็นห่วงลูกสาวของเขานะครับก็คือโทมัสเนี่ยเขามีน้องสาวชื่อว่าลิลีน่านะครับซึ่งลิลีน่าเนี่ยเขาป่วยนะครับผมไม่ค่อยสบายร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับพ่อเนี่ยถึงกับยอมให้คุระตะนะครับทำการทดลองเสริมพลังกายให้กับลิลีน่าก็คือรวมพลังดิจิมอนเข้าไปเหมือนกับไอ้ดิจิมอนไบโออ่ะเออก็คือทำให้แบบคนเนี่ยมี Data ดิจิมอนเข้าไปทำให้ร่างกายแข็งแรงได้นะครับก็คือยอมทำถึงขนาดนั้นเนาะแล้วก็ไม่ได้ฝืนทำนะครับก็มีการคุยกับลิลีน่าก็มีการคุยกับโทมัสด้วยนะครับซึ่งโทมัสเนี่ยเขาก็โอเคถ้าเกิดว่าน้องสาวจะหายดีก็ยอมนะครับซึ่งการยอมของโทมัสถือว่าเป็นการแกล้งยอมครับผมตอนนั้นก็คือเหมือนกับจะทำอะไรสักอย่างกับคุระตะนะครับอ่าแต่ตรงนี้มาขอขอไม่แตะในคลิปนี้นะครับผมแต่ว่าให้เราเห็นว่าเออพอครอบครัวเนี้ยเขามีความแบบยิ่งใหญ่เนาะมีความเป็นครอบครัวมหาเศรษฐีเนี่ยเขาก็จะมีศักดิ์ศรีค้ำคออยู่เยอะนะครับตัวคุณพ่อเองเนี่ยก็พยายามหลายๆอย่างนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีปัญหากับลูกชายประจำจนบทที่ทั้งสองคนเนี้ยทั้งพ่อทั้งลูกเขาก็ได้มาคืนดีกันก็คือเป็นช่วงที่รอยัลไนท์บุกโลกนะครับในศึกที่ลอร์ดไนมอนนะครับพาพวกไนมอนเข้ามาเออตอนนั้นก็คือพ่อเนี่ยพยายามจะพาลิลีน่าหนีเพราะว่าเป็นห่วงลูกสาวเออแต่ว่าจะหนีไปที่ไหนก็เหมือนกันครับตอนนั้นก็คือดิจิมอนบุกโลกอันตรายทุกที่เลยนะครับแล้วก็โทมัสเนี่ยเข้ามาช่วยทั้งสองคนนี้นะครับเข้ามาช่วยพ่อกับน้องสาวของเขาเนาะแล้วก็ ได้มีการพูดคุยกันปรับความรู้สึกกันว่าตอนนั้นพ่อคิดอะไรอยู่ตอนนั้นลูกชายทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะครับก็คือคุยกันไปคุยกันมาจนเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วตรงนี้มันเป็นเหตุให้โทมะเนี่ยสามารถเปลี่ยนมิราจกาโอกามอนให้กลายเป็น Burst Mode ได้นั่นเองครับผมโอ้โหโคตรเท่นะครับผมน้องก็ถือว่าเป็นคุณพ่ออีกคนนึงที่อาจจะดูบทบาทไม่ค่อยใจดีสักเท่าไหร่นะครับด้วยความเป็นมหาเศรษฐีครอบครัวมหาเศรษฐีอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็สามารถคืนดีกับลูกชายได้นั่นเองครับผมคนสุดท้ายของคลิปนี้และเป็นคนที่สองของภาคเซเวอร์นะครับอันนี้บอกเลยว่าจงใจให้มาอยู่ตรงท้ายนะครับเพราะว่าถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับผมจะบอกเลยว่าเตรียมรับไปเต็มๆแล้วครับผมข้อมูลของคุณพ่อคนนี้หนักแน่นมากนะครับผมมองว่าเป็นคุณพ่อที่บทเยอะที่สุดในซีรีส์ดิจิมอนเลยนะครับก็คือไดมอนซูกุรุนั่นเองนะครับผมซึ่งไดมอนซูกุรุเนี่ยเขาเป็นพ่อของมาซารุครับผมเออซึ่งบทบาทเยอะจริงๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันว่าคุณพ่อคนนี้เขามีอะไรแบบเด่นๆบ้างนะครับหนึ่งคือเขาเป็นคนที่แบบมีความมุ่งมั่นมีความแข็งแกร่งทั้งกายและใจนะครับก็คือเขาเนี่ยสามารถต่อยดิจิมอนได้เป็นว่าเล่นเลยนะครับและดิจิมอนที่เขาต่อยไม่ใช่ธรรมดานะครับมีเมอร์คิวดิมอนอย่างนี้ใช่ไหมมีบันโจเลโอมอนเออคือแบบต่อยมาสารพัดแล้วครับแล้วก็ไอความแข็งแกร่งทางจิตใจและร่างกายตรงนี้เขาก็ส่งต่อให้กับลูกชายของเขานะครับเขามักจะพร่ำสอนมาซารุซึ่งเป็นลูกชายหรือเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะครับว่าเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราเป็นลูกผู้ชายเราจะต้องปกป้องสิ่งที่เรารักเราจะต้องใช้พละกำลังในการที่เอาชนะพวกที่แบบว่าชอบมารังแกคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับก็มีการส่งต่อเรื่องของความเป็นลูกผู้ชายตรงนี้ให้กับมาซารุอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็พอเราได้เห็นบทบาทอย่างเงี้ยไปซ้ำๆปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้อยากรู้แล้วว่าเฮ้ยซูงูรุเนี่ยเขาเป็นคนยังไงนะครับคือบทบาทเนี่ยมันหายไปเลยนะตอนแรกๆไม่มีการพูดถึงเลยนะครับจนเราได้เห็นว่าซูงูรุเนี่ยเขาปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะอิกดาชิลครับผมเออซึ่งอิกดาซิลเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นเทพเจ้าของดิจิมอนนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าการเป็นอิกดาซิลของไดมอนซูกุรุเนี่ยเขาเกิดจากการที่ว่าไออิกดาซิลเนี่ยยึดร่างเขาเอาไว้นะครับส่วนดวงจิตของไดมอนซูกุรุเนี่ยเขาไปอยู่กับบันโจเลโอมอนเออซึ่งหมายความว่าในในร่างกายของบันโจเลโอมอนเนี่ยมีร่างกายที่อ่ามีอยู่สองวิญญาณนะครับส่วนอิกดาซิลก็ยึดร่างไปตามระเบียบนะครับโดยที่ว่าอ่าอิกดาซิลก็ขู่ไว้นะครับอย่าเอาเรื่องตัวตนของไดมอนซูกุรุที่อยู่ในร่างบันโจเลโอมอนเนี่ยไปบอกใครเด็ดขาดไม่งั้นจะทำลายร่างเนื้อนี่ซะนะครับหมายความว่าซูกุรุจะต้องตายนั่นเองนะครับผมเออซูกุรุก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องยอมทำตามที่อิกดาซิลบอกไปก่อนนะครับซึ่งบทบาทคุณพ่อคนนี้เขาก็เหมือนกับเดินทางเนาะในในถ้านับจากเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยสิบปีที่แล้วเขาได้มีการเดินทางไปสำรวจโลกดิจิตอลนะครับก็จะมีทีมตอนนั้นก็คือจะมีทีมแบบว่าคุณยูชิมะใช่ไหมเออคุราตะอะไรพวกนี้ก็ไปด้วยนะครับซึ่งมันเป็นการคล้ายๆว่าบุกโลกดิจิตอลนะครับแต่ว่าบุกในฐานะที่ว่าเป็นการสำรวจไม่ใช่เป็นการจะไปทำร้ายดิจิมอนนะครับแต่ว่ามันมีดิจิมอนบางตัวที่ทำร้ายคนนะครับและคนบางคนเนี่ยมันก็เกลียดดิจิมอนนะครับอย่างคุราตะนี่ใช่เลยนะครับแล้วบทบาทเนี่ยมันก็ดำเนินไปโดยที่ว่าอ่าซุงุรุเขาพยายามที่จะสร้างโลกที่ดิจิมอนกับคนเนี่ยอยู่ด้วยกันได้เออเขาก็ทำภารกิจต่างๆนานามากมายนะครับโดยที่ว่าปัญหาเลยก็คือไอ้คุราตะเนี่ยนะครับผมคุราตะเนี่ยมันเหมือนกับเกลียดดิจิมอนไปแล้วนะครับมันก็เลยพยายามทำร้ายดิจิมอนเออโดยที่ว่า ส่งพวกแบบว่าดิจิมอนของตัวเองเนี่ยมาทำลายพวกแบบว่ายูคิราโดมอนมาทำลายเมอร์คิวเรมอนอย่างเงี้ยทำให้อิกดาซิลโกรธมากนะครับว่านี่เหรอสิ่งที่มนุษย์จะตั้งใจทำเพื่อแบบว่าให้มนุษย์กับดิจิมอนได้อยู่ร่วมกันอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าตัวซุงุรุเองเขาก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงเนาะเพราะว่าสิ่งที่มนุษย์ทำมันก็ชัดเจนอยู่นะครับแล้วก็ในฐานะที่เขาแบบว่าห่วงครอบครัวห่วงเพื่อนฝูงอะไรพวกนี้ที่อยู่ที่โลกมนุษย์เนี่ยเขาก็พยายามโต้เถียงสุดฤทธิ์เลยจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยว่ามนุษย์ไม่มีทางทำร้ายดิจิมอนเด็ดขาดนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตอนที่เมอร์คิวเรมอนตายปุ๊บเนี่ยซุงุรุก็ต้องโดนตัดสินว่าต้องโทษประหารนะครับก็คือตอนนั้นจะโดนรอยัลไนท์ฆ่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้บันโจเลโอมอนเนี่ยเข้ามาช่วยได้ก่อนนะครับช่วยในที่นี้คือแกล้งทำเป็นฆ่าแต่ว่าเอาวิญญาณของซุงุรุเนี่ยมาใส่ในตัวของเองนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นซุงุรุเนี่ยว่าตอนที่ไปเจอกับพวกแบบเด็กๆเขาก็มีการแบบว่า take care นิดนึงนะครับว่าเป็นห่วงลูกชายอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมมองว่าเป็นคุณพ่อที่ทั้งรักนะครับรักทั้งซายุริเนาะที่เป็นภรรยาแล้วก็รักทั้งจิกะที่เป็นลูกสาวรักทั้งมาซารุที่เป็นลูกชายอย่างเงี้ยเออซึ่งการสอนความเป็นลูกผู้ชายการสอนความแข็งแกร่งให้แบบว่าครบถ้วนแบบเนี้ยผมมองว่าซุงุรุเป็นคุณพ่อดีเด่นที่โคตรจะดีเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากเลยคือว่าตอนแรกเนี่ยนึกว่าเขาตายไปแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้กลับมานะครับกลับมาตอนสุดท้ายเลยหลังจากที่ปราบอิกดาซิลได้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ผมจะบอกว่าตอนท้ายสุดนะครับมันก็เป็นสไตล์ของดิจิมอนอันนึงที่เราจะได้เห็นก็คือว่าการลาจากกับดิจิมอนคู่หูนะครับซึ่งของภาคเซเวอร์ก็มีนะครับพอจะต้องลาจากกันเนี่ยหมายว่าดิจิมอนต้องกลับไปที่โลกดิจิตอลก่อนแล้วก็คนก็ต้องอยู่ที่โลกมนุษย์นะครับมาซารุเนี่ยบอกว่าจะเดินทางไปที่โลกดิจิตอลนะครับซึ่งความเป็นแบบว่าคุณพ่อของซุงุรุเนี่ยไม่ห้ามลูกนะบอกว่าไปเลยมาซารุไปโลกดิจิทัลแล้วก็ขัดเกลาความเป็นผู้ชายของนายกลับมาให้ได้นะลูกนะครับเออก็บอกลูกไปอย่างนี้ <laughs> เสร็จปุ๊บเนี่ยมาซารุก็อ่ะพ่อว่ามางี้แล้วพ่ออนุมัติแล้วเราก็ไปกันนะครับไปกับอากุมอนไปเป็นนักเลงที่โลกดิจิทัลนะครับคอยแบบว่าจัดการพวกแบบดิจิมอนชั่วร้ายไปเป็นยังไงบ้างครับผมเรื่องราวของคุณพ่อในโลกดิจิทัลนะครับผมว่าตัวละครพ่อมันเป็นตัวละครผู้ใหญ่นะครับบทบาทมันก็คงจะไม่เยอะนะครับก็คือคัดมาได้ที่ผมแบบชอบจริงๆแบบว่าบทเด่นจริงๆเนี่ยผมก็มองว่าหกตัวเนี่ยกำลังดีนะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชอบแบบว่าคุณพ่อคนไหนนะครับก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ